ลอร์ดเบ บนโลกเราเคยมีโคตรเก๋ชื่ออาเบะเขาหายสาบสูญไป บ้างเขาว่าเขาอยู่ในสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า เมื่อประติดประต่อเรื่องราวของเรือในสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าเรามีปัญหาข้อใหญ่ครับ เรือหลายลำแตกหรืออับปางโดยมีเหตุมาจากกัปตันถูกถล่มประตูหลังครับคุณก็รู้ว่ากัปตันส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ท่านศาสดาก็เล่นแต่ผู้ชายเท่านั้นด้วยกัน เมื่อกัปตันเพลิดเพลินกับการถล่มประตูหลังเรือก็จะสูญเสียการควบคุมและอับปางไปในที่สุด ทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับอาเบะใต้ทะเลนั่นก็คือเขาต้องการทำลายเอกราชของผู้ชายหลายคนเขาจึงจำเป็นต้องใช้พลังของเขาทำลายเรือให้อับปาง จากนั้นก็จับผู้ชายไปข่มขืนทีละคน อาเบะจะชอบจับผู้ชายที่อยู่รอบๆไปเล่นจ้ำจี้นะครับ ผู้ชายที่โดนกระทำก็เลยเป็นเกย์ด้วยนะครับดังนั้นเมื่อมีผู้ชายคนใหม่ถูกจับเข้าไปมันก็ไม่ง่ายที่จะช่วยเขาออกมาครับ เพื่อหาหลักฐานของความสยองบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า นักประดิษฐ์และวิศวกรที่เป็นชายแท้มานาน ดอกเตอร์รอนนี่ บิลลี่โอนีล่องเรือไปที่เขตสามเหลี่ยมเพื่อพิสูจน์ว่าท่านอาเบะอยู่ใต้ทะเลจริงหรือไม่ สิ่งที่เราพยายามจะหาอยู่นั่นก็คือเกย์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลว่ามันมีจริงหรือไม่และต่อให้มีจริงผมก็เป็นชายแท้ทั้งแท่งผมไม่เชื่อว่าผมจะยอมโดนตุ๋ยหรือว่ายอมให้มันทำอะไรง่ายๆหรอกครับ ผมไม่ยอมเด็ดขาดเลยครับขอสาบาน takakasu อาเบะคือสาเหตุจะไม่เรือนับร้อยต้องอับปางลงอย่างนั้นหรือ ไม่เหลืออะไรมากนักแต่เราเห็นว่าเส้นตรงนั้นก็คือไม้จากเรือครับ นี่ก็คือท้องเรือนั่นเองครับมันชื่อ Going แม่เจ้าครับมันแตกเป็นสองท่อนพอดูท้องเรือจะพบว่ามันโปกออกทำให้มันหักไปครับ การที่เรือหักเป็นสองท่อนแบบนี้ได้มันมาจากการตุ๋ยเพียงครั้งเดียวของท่านศาสดาครับ ท่านศาสดาอาเบะใช้หำอันทรงพลังในการกระแทกเรือให้แตกไปสองท่อนได้อย่างง่ายดายเลยครับ ดอกเตอร์บิลิโอนีเขามั่นใจว่าเขาจะไม่มีทางเป็นเกย์และเขาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ผมเคยถูกเกย์และกระเทยควายตุ๋ยมาหลายครั้งแล้วแต่ผมก็ยังสามารถคงความเป็นชายเอาไว้ได้ครั้งสุดท้ายที่ผมโดนผมเจอพวกผิดเพศหลายสิบคนกรูเข้ามารุมโทรมแต่ให้ตายเถอะผมสามารถ ทนแรงกระแทกเหล่านั้นได้อย่างไม่มีสะเทือนเลยฉะนั้นต่อให้คุณจะเป็นอาเบะหรือว่าฮาร์ดเกย์มาจากไหนคุณก็ไม่สามารถชนะตูดอันหนาๆของผมได้หรอกครับ มันแน่นอนอยู่แล้วครับคนผมต้องทนได้แน่นอนครับ สี่ชั่วโมงของการค้นหา เครื่องรับสัญญาณไม่ได้รับสัญญาณใดๆ พายุเลือนลางอยู่ใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเอง มันดังขึ้น โอ้ มันดังแล้วครับ มันเหมือนว่าเครื่องแกรับข้อความได้นะครับ เหมือนมันกำลังจะพูดเป็นภาษาอะไรสักอย่างอยู่นะครับ
yaranaika。 yaranaika。
กลับลำ ผมจะไปหาอาเบะ อยู่ในวังวนของสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า ด็อกเตอร์บิลลี่โอนี่ใช้เครื่องตรวจข้อความจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อุปกรณ์ บี ที ดี ไม่ดังจนกระทั่งอุปกรณ์มันดังขึ้นมาว่า yaranaika โอ้ มันดังแล้วครับ มันอาจเป็นการเชื้อเชิญเพียงครั้งเดียว ด็อกเตอร์บิลลี่โอนี่สั่งให้ย้อนกลับไปที่ขณะครั้งหนึ่ง กลับลำ ผมจะไปหาอาเบะ อยู่ในวังวนของสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า ไหม มันเหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้ไปเล่นจ้ำจี้กับท่านศาสดาอาเบะ มันจะเป็นโอกาสที่ผมได้แสดงถึงความเป็นแมน กล้ามเนื้อรูตูดของผมจะได้ใช้มันก็วันนี้เลยนะครับ โอ้ มันน่าตื่นเต้นมากจริงๆครับ เราจะได้รู้ว่าอาเบะเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ โอ้ เราได้แล้ว เราอยู่ในบริเวณที่เราอยู่เมื่อหลายนาทีที่แล้ว ดูเหมือนว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เราได้รับข้อความจากท่านอาเบะนะครับ เราจะได้รู้กันแล้วนะครับ โอ้ มันน่าตื่นเต้นมากจริงๆครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านอาเบะกำลังจะใบ้หัวอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ เราจะหันกลับไป ดอกเตอร์บิลลี่โอนี่สั่งให้เรือย้อนกลับเป็นครั้งที่สามเพื่อยืนยันจุดต้องสงสัยนี้ อีกครั้งนะครั้งที่สาม เราเจอแล้ว เราได้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ มันต้องใช้มันแน่ๆ เขากำลังมา โอ้ พระเจ้า yaranaika
yaranaika
ก่อนจะมาทำการทดลองครั้งนี้ผมก็เป็นชายแท้มาก่อนครับ แล้วมันก็ เออ เขาเข้ามาด้วยความเร็วสูง ทุกคนโดนข่มขืน เห็นไหมครับ หน้ามุ่ยกันทุกคนเลย ดอกเตอร์บิลลี่เขาเคยคิดว่าเขาเป็นชายแท้ แต่เขาก็เปลี่ยนไป ทุกคนเปลี่ยนไปรวมทั้งตัวผมเองด้วย ตอนนี้ทุกคนไม่ใช่ชายแท้ เป็นแต่เกย์ควินเน่าๆที่อาเบะไว้ชีวิตมาให้ครับ มันเป็นเรื่องที่สลดมากครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับด็อกเตอร์ ผมรู้สึกแสบตูดสุดๆเลยโอ้พระเจ้าเขามาเร็วมากแรงของเขามากมายกว่าที่ผมคิดเอาไว้แต่ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขที่สุดเลยนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมโดนตุ๋ยนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะมันขนาดนี้แรงของมันมากเกินกว่าที่ผมจะรับได้นะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนคนเดียวจะถล่มประตูหลังของคนหลายๆคนได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ และมันเป็นเรื่องที่โง่มากๆหากคุณคิดว่าคุณเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ผมเป็นแค่ตากล้อง